ที่พ่อใหญ่ เอ ไอ เพิ่นให้โฆษณาใน stream มานะจ๊ะ ฉะนั้นเฮาก็ต้องเฮ็ดพอพอดีเนาะพี่น้องเนาะพอดีพอประมาณ เฮ็ดงานแต่ว่าโฆษณาในอัน stream เพิ่นเพิ่นเก็บเพิ่นเพิ่นเก็บอัน เครื่องมือยายกลับไปไหมจ๊ะตอนเช้า กินข้าวคือยายบ่เนาะลางคนเพิ่นก็อาจจะกินกาแฟเนาะพี่น้องตอนเช้ากินขนมปังกาแฟปลาท่องโกโฆษณาใน stream ยายขึ้น วันนี้ยายว่าเอ้าพ่อใหญ่ เอ ไอ เพิ่นว่ายายบ่เฮ็ดงานบ่ยายว่า อันกับพ่อใหญ่ เอ ไอ นี่ขี้คร้านบ่ได้ขยันเกินก็บ่ได้ เพิ่นจะเอาคนอยู่ประมาณพอดีพอดีจ้ะ ลางเทียระบบเพิ่นก็สับสนเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ ลางเทียเพิ่นเฮ็ดงานหลายเพิ่นก็สับสนอยู่พ่อใหญ่ เอ ไอ ก็ได้เนาะ สับสนกับการเฮ็ดข้าวเหนียวกินจิ้มกับปลาแดก จิ้มกับปลาแดกปลานิ่น อ๋อนี่ยายได้กินแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะได้กินข้าวเหนียวไหมแล้ว พอดีไปไปตั้งจังหวัดอย่างหนึ่ง อันนี้จะเป็นหน่อไม้ไล่จ้ะ ปะเวทแก้ว ปีละ ต้มหน่อไม้มาจาก มาจากจังหวัดเลยจ้ะพี่น้อง ใส่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายกับคอมเมนต์ไว้ได้ด้วยจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า เป็นข้าวเหนียวไหม ของจังหวัดเลยจ้ะ ยายก็เลยซื้อมาหนึ่งเนาะ เปิดเบิ้งเด้อจ้ะเพิ่นให้ขึ้นมาคือเก่าแล้ว เพราะว่าวังหัน วังหันย้ายไปต่างจังหวัดเนาะ ยายได้ข้าวเหนียวไหมน้ำได้อจ้ะ นี่จ้ะนึ่งข้าวเหนียวเนาะ เพราะว่าย้ายไปต่างจังหวัดวังหันยายบ่ได้เปิดกล่องไลฟ์สดจ้ะพี่น้องยายบ่ได้เปิด ยายมินี่จะเป็นต้มนอไล่จ้ะพี่น้องต้มนอไล่ กับแจว อันนี้จะเป็นจ้ะแต่ว่ายายน่ะไปก่อนก็เลยบ่ได้บรรยากาศงามๆมาฝากจ้ะ ยายก็เลยบ่ได้เปิดบ่ได้เปิดกล้องไลฟ์สดจ้ะ บัดนี้เวลาเวลาสะสมของยายมันเลยลดลงลดลงหลายเคยกินอันนี้กับยายบ่น้อนี่ปลาแดกทอดจ้ะพี่น้อง ปลาแดกทอด จ้ำกับข้าวเหนียวจ้ะยายได้ข้าวเหนียวไหมมายายก็เลยบ่ได้เปิดบ่ได้เปิดกล้องไลฟ์สดจ้ะ บัดนี้เวลาเวลาสะสมของยายมันเลยลดลง ลดลงหลายกันอยู่เด้จ้ะพี่น้อง แต่ว่าเวลารถมันอันย่ามเดินทางมันกับโบมีโอกาสได้ตอบพี่น้องแต่ว่าโฆษณาในอัน stream เพิ่นเพิ่นเก็บเพิ่นเพิ่นเก็บอัน เครื่องมือย่ายกลับไปไหมจ๊ะ ไปธุระเลยถือโอกาสเที่ยวน้ำเนาะพี่น้อง ว่าหันไปตั้งจังหวัดกับบ่ใครได้เฮ็ดกับเขาวดอกจ้ะพี่น้องเพราะว่าไปพักกับไปพัก เป็นนั่นโรงแรมเพิ่นจะถ่ายรูปไปพออีหยังงามๆยายกะถ่ายมาฝากเพื่อนๆจ้ะขอบคุณด้วยจ้าสำหรับกำลังใจเขามาเบิ่งยายจ้ะ เฮ็ดกับข้าวสู่กินคือก้อนี่ยายได้กินแล้วด้วยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะได้กินข้าวเหนียวไหมแล้ว พอดีไปไปตั้งจังหวัด นวลจันทร์โพจะโปะตื่นแต่เช้าเลยค่ะมากินข้าวเหนียวไหมจ้ะ กับแก้วกับปลาแดก ไปทำงานกันละบ่น้อ เขามากรุงเทพกะใส่ชีวิตแบบ ทอดหมูย่ายเสร็จแล้ว มากินน้ำย่ายด้วยจ้าก่อนไปเฮ็ดงาน ผู้ใดไปเฮ็ดงานบ่ท่านได้กินข้าวจ้ะเพื่อนเพื่อนเฮาได้กินไปน้อข้าวเหนียวไหม ได้เกี่ยวข้าวกันไปน้อจ้ะ ก็เปิดกล้องหน่อยนึง เพื่อนๆจะได้มาดูให้ คือเก่าเลยจ้ะพี่น้อง นี่เด้อจ้ะ ได้ได้ไก่สติ๊ก แล้วก็อันนี้ปลาแดกทอด ปลานิ่นจ้ะเอามาทอดพี่น้อง ทอดกินกับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวไหมฮ้อนๆแต่ว่าโฆษณาในอัน stream เพิ่นเพิ่นเก็บเพิ่นเพิ่นเก็บอัน เครื่องมือย่ายกลับไปไหมจ้ะ ว่าหันไปตั้งจังหวัดกับบ่ใครได้เฮ็ดกับข้าวดอกจ้ะพี่น้องเพราะว่าไปพักกับไปพัก เป็นนั่นโรงแรมเพิ่นนี่กระแสบละเนาะพี่น้องเนาะ กับข้าวกินตั้งแต่สมัยน้อยๆเนี่ย แซ่บ เดี๋ยวทอดหมูอีกอย่างนึง เป็นข้าวเหนียวไหม ของจังหวัดเลยจ้ะ ยายก็เลยซื้อมาหนึ่งเนาะ เพิ่นขึ้นมาคือเก่าจ้ะ <laughs> มากินมากินข้าวกับยายก่อนไปเฮ็ดงานเด้อมื้อนี้ กินข้าวนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ที่ ไปต่างจังหวัดไม่ได้เปิดกล้องไลฟ์สดหลายวันค่ะ วันนี้ก็ทำกับข้าวแล้วเกา เฮ็ดกับข้าวให้พี่ให้น้องกินคือเก่าจ้ะ ค่ะ กินปลาแดกปลานิ่นทอดจ้ะพี่น้อง ยายมี่ ไปไปก้อนจ้ะพี่น้อง เพิ่นเพิ่นไหลเรือไฟหลังยายไป ประมาณวันที่ยี่สิบห้าคือเก่าเลยจ้ะพี่น้อง นี่เด้อจ้ะ ยายได้ไก่สติ๊ก แล้วก็อันนี้ปลาแดกทอด กายจ้ะออกกำลังกายตอนเช้าก็กินกาแฟปลาท่องโกแล้วเพิ่นก็แล้วเนาะ แต่ว่ายายยายต้องกินข้าวก่อน แดกทอด นี่จ้ะ ถ้างั้นเดี๋ยวยายขอจบไล่แค่นี้ก่อนเด้อจ้ะโทรศัพท์ยายมัน ยายได้ข้าวเหนียวไหมน้ำเด้อจ้ะ นี่จ้ะหนึ่งข้าวเหนียวพี่น้อง แจ่วพริกดิบ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวไหมด้วยจ้ะ ข้าวเหนียวไหมเอกก่อนค่ะ ของยายได้แล้วเด้อพี่น้องของยายได้ อยู่เด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเวลารถมันอันย่ามเดินทางมันก็บ่มีโอกาสได้ตอบพี่น้อง คนงานเพิ่นหลายเพิ่นก็เลยสับ นะยายอันนี้กัน ข้าวเหนียวกินจิ้มกับปลาแดก จิ้มกับปลาแดกปลานิ่น อ้อข้าวเหนียวไม่ได้กินไปน้อยจ้า นี่ยายได้ข้าวเหนียวมาจาก จังหวัดเลย แก้ว ได้ตำกินกับต้มนอไลจ้ะ ต้มนอไล นี่จะเป็นข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง มันเป็นอย่างบุจ้ะมันปิดเครื่องไปเอง ขอบคุณด้วยจ้าที่เขามารับชมยายจ้ะ ไร วันนี้พ่อใหญ่เอไอเพิ่นก็เลยหัก บัดนี้ยายกลับมายายกลับมาหมู่วันพุธนี่ ไปเฮ็ดงานกันไป ปลายมือเพิ่งกลับมาจ้ะ กับเขาวแล้ว ไผตื่นมาตอน ดอกไม้น้ำมัน เพิ่นจะเข้าหน้าหนาวแล้วเนาะบ่ได้ไปหาเพื่อน บ่ทันได้ไปหาเพื่อนครบอยู่จ้ะพี่น้อง ก็ไปพักผ่อนพร้อมไปหลายจังหวัดอยู่จ้ะ ว่าจะไปเอาภาพบรรยากาศงามๆไหลเรือไฟมาฝากพี่น้อง เพิ่นขึ้นมาคือเก่าจ้ะ <laughs> มากินมากินข้าวกับยายก่อนไปเฮ็ดงานเด้อมื้อนี้ กินข้าวเหนียวใหม่กับปลาร้าด้วยกันนะคะ บัดนี้พ่อแต่ยายไล่สดแล้วแล้วยายไปเปิดเบิ่งเอ้าพ่อใหญ่ เอ ไอ เพิ่นยึดเครื่องมือขึ้น บัดนี้มื้อเช้านี่ยายของเนาะต่อเพื่อนๆ ขอบคุณจ้าสำหรับกำลังใจให้ยายเด้อ อ้องวาลิน มาให้กำลังใจยายจ้ะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปยายได้เด้อจ้าพี่น้อง ไปถึงใดแล้วจ้า